Doraemon ตอนไจแอนท์แฟนคลับชื่อ
เมื่อวานเนี่ยฉันไปงานใหญ่ Meet and Greet ของอิโตซึบาสะเขารวมพลโอตาโอชิทั่วประเทศเลยล่ะ
โอ้ว้าวซึบาสะจังเหรอ
นี่เป็นไงบ้างฮะ
อุ้ยสนุกสุดเหวี่ยงไม่รู้จะพูดยังไงดีนะได้ยิง mix กันเพลินไปเลย
เย้ ซึบาสะจังน่ารักที่สุดเลย เย้ เสียงเพราะด้วยเย้ ซึบาสะจัง
ซึบาสะ
น่ารักที่สุด
ขนาดผู้ชายมาดนิ่งอย่างฉันยังลืมตัวแหกปากตะโกนจนเสียงแหบแห้งไปหมดแล้วเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยฉันอยากไปบ้างจังเลยแฮะ
ฉันก็เหมือนกัน
เอ้าก็นางดังสักขนาดนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะนะเนอะแอนเนอะ
ดังดังอะไรไม่สนใจหรอก
เอ๊ะ
ไม่มีเรื่องอื่นที่ดีกว่านี้คุยแล้วหรือไงฟังแล้วรู้สึกหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยอย่าอัดคนวิงั้นกลับแล้วเซ็ง เบื่อ
ไม่ได้ของเขาเนี่ยแปลกจริงๆเลย
นั่นดิเขาโกรธอะไรของเขาอ่ะ
ไม่มีใครว่าเขาสักกันหน่อยนึงอะเนาะ
โนบิตะโดราจังทาเคชิคุงเข้ามาหานะจ๊ะ
ฮะ
ใจแอนน่ะเหรอ
โอ้ มีเรื่องอะไรเนาะ
ไงใจแอนมีอะไรเหรอ
ฮะ มีอะไรเหรอฮะ
คือว่า
มีอะไรใจแอน
ก็มีเรื่องเล็กๆกันนะคือ แบบว่าตัวฉันอยากจะค
โอ้ยืพูดอะไรพึมพำอยู่ได้ฟังไม่รู้เรื่องมีอะไรก็พูดออกมา
อ งั้นขอพูดตรงๆเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยฉันอิจฉาซะจนแทบบ้าเลยซึบาสะเป็นนักร้องฉันก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะแต่ทำไมเธอถึงได้ดังอยู่คนเดียวแบบนั้นทำไมฉันไม่มีแฟนคลับกับเขาบ้างเลยฉันอยากมี แฟนคลับเยอะๆบ้างอ่ะนี่แหละฉันถึงมาปรึกษานะอยากมีแฟนคลับทำไงดี
เฮ้ยอยากมีแฟนคลับเหรอ
อยากมีแฟนคลับเหรอจะ <laughs> ขำกลิ้งจนท้องจะแตกแล้ว
โอ้ ยขับ ท้องจะแตกตาย
เฮ้ย
<laughs> จริงๆเลย
ไม่ใช่เรื่องขานะ
เฮ้ย
จะเอ๋ย
ชีวิตศิลปินของฉันดำเนินมายาวนานถึงแค่นี้แล้วทำไมถึงไม่มีแฟนเพลงคนไหนคิดจะลุกขึ้นมาก่อตั้งชมรมโอตาโอชิบ้าง ฉันมันน่าสมเพชจริงๆน่าเศร้ามากๆ
นั่นสินะฉันก็เข้าใจนายอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ ใช่ใช่ใช่ฉันก็เก็ตแล้วล่ะ
นี่ขอร้องล่ะนายเอาเครื่องผลิตติ่งเจแอนออกมาทีได้เปล่าโกดาทากิชิขอร้องด้วยใจ
จ๊ะ แล้วมันจะผลิตยังไงเล่า
จนดาฉันไหว้แล้วเจ้าพ่อ Doraemon นะตุ
ทูแล้วมันเข้าใจแล้วนะมันช่วยไม่ได้อะเนาะ
งั้นล่ะงั้นขอฝากทีนะเจ้าพ่อ Doraemon ขอบใจมากๆเลย
โอ้โห พูดซะใหญ่เลยคือ
ดีใจจัง ฉันกลับก่อนแล้วนะ Doraemon ฝากด้วยนะเพื่อน love โนบิตะ
Doraemon รู้ไหมแฟนคลับนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะผลิตออกมาได้นะ
มันก็ใช่อะนะแต่ว่าเขาอุตส่าห์บากหน้ามาขอร้องขนาดนี้แล้วอะ
แต่ว่ามันก็ยาก
อ่ะงั้นใช้เจ้าดีดีกว่าเข็มกลัดจัดตั้งแฟนคลับ
แต่ว่าทุกคนจะเอาไปติดไหมเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเมื่อเห็นเข็มกลัดอันนี้ก็อยากจะติดกันทันทีเลยล่ะเรื่องนี้ไว้ใจได้เลย
หืม เอ๊ะโอ้โหสวยจังเลย <laughs> ว้าว
ว่าไง
ว่าไงเฮ้ย อะไรอ่ะ
เท่จังเลยแฮะ
ฮะโอ้ยเท่จังเลยอ่ะฮ่าสุดยอดฮ่า
ว้าว
ฮ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว
ทุกคนก็ติดกันหมดแล้วล่ะ
เอออย่างนี้นี่เองอะ
เอาละมา ต่อไปก็ใช้เจ้านี่ โอตะออฟฟิศ
โอตะออฟฟิศอย่างนั้นเหรอ
พอส่งคลื่นคำสั่งออกไปนะคนที่ติดเข็มกลัดก็จะไม่อาจขัดขืนได้ไงเล่า
ฮะ อะไรอะไรเอ้านี่ตัวเราจะไปไหนกันล่ะเนี่ยอะเอ๊ะ อ้าวชิซุกะจังก็มา
คือฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะจ๊ะ
พวกเราจะมาที่บ้านของโนบิตะทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
มาสมัครแฟนคลับที่นี่ไง
เอ๊ะ
นี่คือแฟนคลับโอตะออฟฟิศยังไงเล่า
โอตะของใครเหรอ
โกดะทาเคชิโอตะยังไงเล่ามาสมัคร Founder Member ตรงนี้ได้เลย
เอ๊ะ
ฮะอะไรกันโอตงโอตะอะไรของนายฉันขอบาย
ฉันก็ไม่อยากเป็น
เออใช่
ไม่เอาอ่ะเอ้ย
ยังไงก็ถอดไม่ออกอ่ะ
ไม่มีใครสามารถขัดขืนได้หรอก
ใช่แล้วกรอกใบสมัครตรงนี้ได้เลย ตอนนี้มีสมาชิก15 คนแล้วล่ะ
แรกๆก็ประมาณนี้ดีแล้วล่ะ เออ แง่ เราติ่งของฉันงั้นเหรอที่เวลาเดินไปไหนมาไหนในเมืองแฟนๆจะรุมกรี๊ดแบบนี้ใช่ไหม ดีจังเลยนะ
ใช่คิดว่ากรี๊ดนะ
เข้ามาห้อมล้อมและขอลายเซ็นฉันด้วยไง
อ๋อก็คิดว่านะใช่
ก็คงงั้นแหละ
งั้นฉันจะออกไปเดินโชว์ตัวในเมืองดีกว่าดีใจจังดีใจจัง
โอ้โห
ไหนไหนแฟนคลับอยู่ไหนแฟนคลับอยู่ไหนเนาะ ไปไหนกันหมดอ่ะเจอแล้ว คนแรกเลยซิเลโอคง
เออใช่ใช่เฮ้ย
ไงยังไงนายเป็นแฟนคลับของฉันแล้วใช่ไหม
ก็จะใช่สิ
ก็อยากได้ลายเซ็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไว้คราวหน้าก็ได้
เฮ้ยยังจะบอกว่าไม่เป็นไรอีกเหรออุตส่าห์บอกแล้วนะแฟนคลับอะไรฮะ
ฮะ
ฉันน่ะซ้อมเซ็นชื่อไปตลอดวันเพื่องานนี้โดยเฉพาะไป
โอ้ยขอบใจมากนะแอน
ต่อไปก็ช่วยเชียร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณ
ชิดันเขียนในสมุดวาดภาพซะได้ถูก
นะ
อ้าเอ้ยมีปัญหาอะไรอีกเล่า
ไม่รู้สิแต่มันไม่ใช่นะดูมันไม่ค่อยเป็นติ่งฉันเท่าไหร่เลยมันไม่ค่อยคึกคักยังไงก็ไม่รู้
อ๋อแบบนี้นี่เองนะงั้นก็ลองปรับระดับความคึกคักร้อนแรงขึ้นอีกสิ
อะอะ
เฮ้ยโกดาทาเคชิอะ
โกดะ
เท่มากเลย
คนนี้เหรอ
เฮ้ย
ทาเคชิ
เนาะ
ฮะฮะ
เย้
เท่จัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอลายเซ็นหน่อยนะคะ
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
เฮ้ยอุ้ย
หน่อย
อะไรมันจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้สงสัยต้องทำบัตรจับมือซะแล้วมั้งเนี่ยนะ
ทาเคชิอ่ะ
ลูกหล่อเท่จังเลยอ่ะ
เยี่ยมไปเลยเท่ม เลย
มา
เลย
โชคดีจริงๆที่ฉันตัดสินใจเป็นนักร้องนะไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีคนมารุมขอลายเซ็นเพียบแบบนี้ เฮ้ยฉันอยากตอบแทนอะไรสักอย่างให้กับเสียงเชียร์อันคึกคักเร่าร้อนได้จริงๆเลย
เพื่อแฟนๆโอตาโอชิทั่วประเทศก็เลยคิดจะเปิดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นมานะเหรอ
ครั้งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการด้วยจัดเต็มรูปแบบไม่ใช่คอนเสิร์ตกิ๊กก๊อกอย่างที่ผ่านมา ฉันฝากเลยนะ Doraemon อยากให้นายเอาเครื่องพิมพ์บัตรคอนเสิร์ตกับโปสเตอร์ออกมาหน่อยช่วยหน่อยนะ
ลางไม่ดีซะแล้วละมั้ง พอติดโปสเตอร์ปุ๊บผู้คนก็หายวับไปเลย
แม้แต่คำสั่งของเครื่องสร้างแฟนคลับก็ยังโหดได้ไม่เท่าเสียงของใจแอนเลยล่ะ
แบบนี้ก็ขายบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้ดิ
อะไรนะขายไม่ได้สักใบเลยงั้นเหรอ
ชื่อคือโกรธไปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะแอน
ถ้าสัญญาว่าจะไม่ร้องเพลงก็อาจจะขายออกนะ
เฮ้ยหุบปากนะหุบปากหุบปากหุบปาก Doraemon ถ้าทำอะไรเข้าหน่อยแซ่
โปรยเข็มขัดอีกเยอะๆแล้วกัน
เฮ้ยเร่งระดับความแรงสูงสุดเลยต่อให้ขังตัวเองก็ต้องออกจากบ้านเจอมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ยอะไรอะไรอยู่ไหนเนี่ยอะไรฮะ โอ้โห มากันแล้วอ่ะมากันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ให้ฉันก่อนดีกว่าอยากได้
ไม่ต้องผลักไม่ต้องผลักไม่ต้องดันกันนะครับ โอ้ยเกลี้ยงแล้วขายหมดแล้วล่ะ
ฉันซื้อได้แล้ว
เฮ้ยเด็กๆอยู่ที่ลานกว้างเหรอ
ที่ลานว่างเด็กๆเข้าแถวกันเต็มเลยจ้า
เข้าแถวเข้าแถว
นี่คอนเสิร์ตเขาจัดกันพรุ่งนี้นะ
มาจองที่นั่งดีๆไงเล่า
โอ้โห จะบ้ากันไปแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ปื้ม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 
มันไม่น่าจะดีใจขนาดนั้นนะ
ไปรอนายแบบนั้นไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องกันเลย
งั้นก็ลำบากแฮะงั้นฉันต้องรีบไปบอกพวกเขาให้กลับบ้านไปก่อนดีกว่ามั้งนะโยโยโย
เฮ้ย
นี่ทุกคนเงียบๆหน่อยดิ
ไม่กลับ
ฉันน่ะดีใจที่ได้เห็นความตั้งใจของพวกนายที่จะมาดูนะแต่เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วง
ไม่เอาไม่
โอ้ย โอ้โห น่วม
โอ้ตาโบเลยใจแอน
โดนอะไรมา
แฟนๆนี่น่ากลัวชะมัดเลยช่วยยกเลิกพวกโอตะไอตีได้ปะ
จะเฮ้ย ฉันก็เตือนตั้งแต่แรกแล้วนี่นะว่าปัญหามันจะต้องตามมาแน่ๆเลย
นะอย่าบ่นนะจบแบบนี้มันก็ดีแล้วอะ
เหรอ
ยืนดู